เปิดตำนานสี่คุณไสยมนต์ดำของไทย พูดถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำของไทยนั้น มีอยู่หลากหลายประเภท หากว่าเป็นของต่างประเทศ เราอาจจะเคยเห็นในลักษณะตุ๊กตาวูดู แต่สำหรับของไทยนั้นมีหลากหลายแบบ ทั้งเสกเข้าท้อง หรือห้อยคอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มกันภัย หรือหุ่นพยนต์เพื่อทำร้ายเหยื่อ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีระดับ คนทั่วไปธรรมดา ทำได้แค่ระดับต่ำกับระดับกลาง แต่ถ้าคุณไสยระดับสูง จะต้องเป็นของระดับกายทิพย์ เทพ ครูบาอาจารย์ที่เรากราบไหว้ คุณไสยระดับสูงเป็นของเทพ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกปวดหัวมากๆ คืนหนึ่งฝันว่ามีชายร่างใหญ่ กายสีดำ ยื่นมงคลมาที่เขา แล้วก็ลอยมารัดที่หัวของเขา พอให้หมอแก้ก็บอกว่าบรรเทาลงได้ โดยให้ดื่มน้ำมนต์ แล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเศษไม้ แต่แก้ให้หายขาดไม่ได้ เพราะเป็นคุณไสยระดับสูง ผลการกระทำอาจเคยไปลบหลู่ดูหมิ่นอะไรไว้ถึงโดนแบบนี้ เช่น ไปเตะเครื่องกระบี่กระบอง ล้มระเนระนาด เพราะเกียรติครูนาฏศิลป์ จึงต้องแก้ด้วยการขอขมา คุณไสยระดับกลาง เป็นคุณไสยระดับที่ทุกคนทั่วไปทำได้ แต่จะมีพิธีกรรมที่ยาวนาน ใช้ระยะเวลามาก และต้องพิถีพิถันในการประกอบพิธี คุณไสยระดับต่ำ เป็นคุณไสยที่ใช้ของอาถรรพ์ในเชิงลบ หรือเป็นอัปมงคล มาใช้มนต์ด้วยคาถาอาคม ด้วยอาจจะเป็นแรงจากผีพราย ผีสางมาช่วย คุณไสยแบบไทยๆ มีหลักๆสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง สายเสกเข้าท้อง การเสกเข้าท้องเป็นคุณไสยระดับต่ำ มักจะปล่อยของในวันโกน เพราะเป็นวันแรง โดยใช้คาถากำกับบทเดียวกันทั้งหมด สามารถทำได้หลายแบบ เช่น เหรียญปากผี เป็นเหรียญเก่าๆ สนิมเครอะๆ ที่ง้ามมาจากปากของคนตาย ผ้าตราสัง หรือผ้าห่อศพ ที่พันด้วยสายสิญจน์ ตะปูตอกฝาโลง หรือจำพวกหนังสัตว์ เช่นหนังควาย หนังหมู หนังงู คุณไสยพวกหนังสัตว์นี้ แรกเริ่มจะมีขนาดเท่ากล่องไม้ขีด แล้วจานคาถาลงไป พอปล่อยไปแล้ว จะไปหาเหยื่อ แล้วก็จะไปพองในท้อง ทำให้มีอาการผิดสำแดง ข้าวปลากินไม่ได้ เหม่อลอย นอนไม่หลับ บางรายอาจจะถูกเสกสร้างงูตายทั้งตัว เข้าไปในท้องก็มี คุณไสยระดับนี้เป็นคุณไสยที่ชั่วร้าย ผู้กระทำตั้งใจเอาให้ถึงตาย หากไม่รีบแก้อาจจะถึงชีวิต วิธีการแก้ให้ใช้การเสกน้ำมนต์ให้ดื่ม เพื่อขับของออกมา ส่วนใหญ่จะมารู้ว่าโดนอะไรเข้าไปก็ตอนนี้แหละ เพราะต่อให้เอ็กซเรย์ยังไงก็หาไม่เจอ ทั้งนี้ว่ากันว่าคนเกิดวันอังคารส่วนใหญ่จะไม่โดนของเสกเข้าท้องเพราะเป็นคนดวงแข็ง แข็งกว่าคนเกิดวันเสาร์ห้าเสียอีก สอง สายควบคุม เป็นคุณไสยในระดับกลางที่เราจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ประเภทเสน่หยาแฝด การฝังรูปฝังรอย การใช้พวกหุ่นดินปั้น เขียนชื่อเหยื่อลงไป จากนั้นก็เสกปล่อยไป ด้วยอาการเอาไปฝังตามจุดต่างๆ เช่นป่าช้าหรือทางสามแพร่ง วิธีแก้ไขค่อนข้างจะยาก เพราะต้องตามของที่ทำให้เจอให้ได้ หรือไม่ก็ทำหุ่นขึ้นมาใหม่ เรียกว่าหุ่นทำคืน โดยทำให้หุ่นเหมือนกัน แต่คืนสภาพเดิม ซึ่งประเภทนี้อาคมจะแรงมาก จะสะท้อนกลับไปยังคนที่ทำคุณไสยใส่ การทำหุ่นพวกนี้ ดินที่ใช้ปั้นต้องมีอาถรรพ์ เป็นลักษณะดินโป่งจากเจ็ดป่าช้า ถ้าเป็นดินในต่างประเทศ คล้ายๆกับพวกตุ๊กตาวูดู เป็นการเอารูปวาดของเหยื่อมาตั้งหน้ากระถางข้าวสาร ปักธูปไว้ แล้วเรียกชื่อเหยื่อแบบซ้ำๆ หรือปั้นตุ๊กตาเขียนชื่อเหยื่อลงไป แล้วก็เรียก อาทิ ถ้าเหยื่อชื่อคำล่า ก็เรียกคำล่า คำล่า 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 ให้เรียกซ้ำๆไป เรียกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่ง ทำเป็นระยะระยะ จนกว่าเหยื่อจะเริ่มฝันแปลกๆ กระสับกระส่าย เว่นเวอ เหมือนมีใครเรียกตลอดเวลา นั่นหมายความว่า เริ่มผูกจิตกับคำล่าได้แล้ว หลังจากนั้น ก็ใช้เข็มแทงข้าวสาร หรือตัวหุ่น ถ้าแทงตรงไหน คำล่าก็จะเจ็บตรงนั้น ลักษณะคล้ายกับตุ๊กตาวูดู อีกลักษณะหนึ่ง คือผงกระดูกผีมหาเสน่ห์ จะใช้กระดูกของคนตายในวันเฮี้ยนๆ เช่น ต้องตายทั้งกลม หรือตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร และเป็นกะโหลกศีรษะ ถึงแม้จะได้ผลแรงจริง ใครโดนเข้าไป ก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงแต่คนที่ปล่อยของไผ่ผอม ซึ่งมีเรื่องเล่าว่า เณรเป็นศิษย์ภิกษุที่ทำของเก่ง กำลังตำกระดูกผีแล้วครกแตก ผงกระเด็นไปหาโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ทำให้โยมผู้หญิง ต้องอาคมมาหลงรักเณร แล้วขอให้เณรสึก อิทธิฤทธิ์รุนแรงแม้ยังไม่ประกอบพิธี จนทำให้โยมผู้หญิงคนนั้นต้องมาถอนของออก ส่วนประเภทน้ำมันพราย ลักษณะนี้จัดเป็นคุณไสยระดับต่ำ มีทั้งประเภทยาสั่ง ยาเบื่อ ยาผีบอก จากคุณไสยระดับต่ำกว่าเสกหนังเข้าท้องเสียอีก เป็นสิ่งที่เข้าไปง่าย แต่ถอนออกยาก โดยเฉพาะยาสั่งนั้น เอาถึงกับชีวิต ต้องใช้การถอนด้วยพระขันตัด เป็นพระขันทำจากเขาควายเผือก ถูกฟ้าผ่าตาย เอามาตัดคาถาถึงจะได้ ซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่จะสืบทอดกันมา สาม สายป้องกัน เป็นประเภทสักเสกเลขยัน หรือห้อยไว้เพื่อคุ้มกันภัย ให้คลาดแคล้วจากพยันตรายของมีคม และป้องกันของพวกคุณไสยด้วย เช่นจำพวกห้อยตะกรุด ที่ทำจากแผ่นโลหะประเภททองแดง ทองเหลือง ดีบุก ตะกั่ว หรือหนังสัตว์ สำหรับตะกรุดที่เก๋าสุด จะเป็นตะกรุดโสรสะที่มีถึงสิบหกศอก ทำให้อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า นิยมมากในสมัยออกรบแต่โบราณ ปลอด ซึ่งไม่ใช่ปลอดวัดไข้ แต่เป็นชื่อของวัตถุลี้ลับในอากาศ เป็นเกราะสายดำ ไว้สำหรับป้องกันภัยในลักษณะแท่งดำๆอ่อนๆ ใครครอบครองไว้ จะเดินหนหายตัวได้ หรือแคล้วคลาดจากปืนผาหน้าไม้ ฟันแทงไม่เข้า ส่วนใหญ่มักจะลองของกันทันทีที่ทำพิธีเสร็จ ทุกครั้งที่ประหลอดสำแดงเดช จะเห็นเงาดำๆยืนข้างหลังของคนที่มีประหลอด เหมือนเป็นสิ่งปกปักอารักขาคุ้มครอง สำคัญคือระหว่างทำพิธีต้องสยบวิญญาณให้อยู่ ไม่เช่นนั้นประหลอดจะดื้อ ใช้งานไม่ค่อยได้ และเป็นภัยต่อตนเอง ยันที่มีชื่อมาก คือยันเกาะเพชร เป็นการเสกเป่าไม่ใช่การสัก เวลาเข้าตัวจะขึ้นบนหน้าผากแล้วก็หายไป คอยคุ้มครองอันตรายจากคุณไสยแรงๆ หรือป้องกันภัยจากปืนผาหน้าไม้ แม้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ยันจะยังคงติดอยู่ที่หน้าผาก และสายที่สี่ สายโจมตี เป็นพวกหุ่นปั้นพยนต์เสก ที่เรารู้จักกันก็คือวัวธนู ควายธนู กุมารทองพราย หรือหุ่นพยนต์ สามอย่างแรกคงคุ้นเคย แต่สำหรับหุ่นพยนต์ ลักษณะทำจากฟางข้าว ผูกเป็นตัวผู้คนแล้วเขียนชื่อเหยื่อว่าคาถา ก่อนจะปล่อยมาในคืนเดือนมืด ลักษณะของหุ่นพยนต์จะเหมือนกับคน สัตว์ เทวดา ยักษ์ และอื่นๆ แต่จะเดินทื่อๆ ไร้ชีวิตชีวาเหมือนหุ่นยนต์ แล้วตรงเข้าไปทำร้ายเหยื่ออย่างเดียว ส่วนใหญ่มักจะผูกไว้เพื่อเฝ้าบ้าน เมื่อแขกใครไปมา อาจจะเห็นเหมือนใครเดินอยู่ที่หน้าบ้านตลอดเวลา นอกจากใช้ไปโจมตีฝ่ายตรงข้าม ยังป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจที่จะมารำควานอีกด้วย สำหรับสายนี้จะใช้งานคุ้ม เหมือนมี Security การ์ดประจำตัว ของจำพวกนี้ถ้าไม่เชื่ออย่านับถือ และอย่าลบหลู่กันนะครับ